คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่142 อย่างใดอย่างหนึ่ง หลังจากออกจากร้านพันโอสแล้ว หานลี่ก็ไม่รีบร้อนกลับไปที่ถ้ำพำนักชั่วคราวในภูเขาโยยาง แต่กลับเดินเยี่ยมชมสำรวจดูร้านค้าขนาดใหญ่ต่างๆในบริเวณใกล้เคียง โอสถปราณระดับสูงเหล่านั้นที่หานลี่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ทำให้ศิลาวิญญาณที่สะสมไว้ก่อนหน้านี้ถูกใช้จ่ายออกไปจนเกือบหมดแล้ว ต่อไปภายหน้าตนเองย่อมต้องมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากมายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จึงคิดอยากขายวัตถุและอาวุธเวทบางส่วนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในขณะนี้ออกไปเพื่อชดเชยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดคืนมาได้บางส่วน เมื่อเดินเล่นไปประมาณ2ช่วงถนน หานลี่ก็เดินมาถึงถนนสายหลักที่เต็มไปด้วยผู้คนสัญจรพลุกพล่านสายหนึ่งจึงมองเห็นอาคารสูงโดดเด่นหลังหนึ่งซึ่งยึดครองทำเลที่ตั้งดีที่สุดไปทั่วทั้งถนนเพียงแห่งเดียว อาคารนี้สูง3ชั้นก่อสร้างด้วยอิฐดินเผาสีแดงทั้งหลัง หลังคาปูด้วยกระเบื้องเคลือบสีเขียว ประตูหน้ามีเสาเคลือบทอง2ต้นตั้งรองรับชายคาสีทองหกเหลี่ยมที่มีรูปสัตว์ประดับอยู่ดูวิจิตรงดงามยิ่งนัก บนทับหลังที่เป็นคานด้านบนเหนือประตูใหญ่แขวนแผ่นป้ายแนวนอนขนาดใหญ่แผ่นหนึ่งซึ่งทาพื้นหลังเป็นสีแดงขอบทองบนป้ายนั้นจารึกอักษรตัวใหญ่เคลือบทองที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทรงพลังไว้3ตัวว่าร้านสุดวิเศษ ร้านสุดวิเศษ ร้านสุดวิเศษ หานลี่ท่องชื่อร้านเงียบๆในใจรู้สึกขบขันเล็กน้อย จึงก้าวขึ้นบันไดศิลาข้ามธรณีประตูเข้าไปในโถงรับรองของร้าน ในโถงรับรองมีลูกค้าอยู่ไม่น้อย ต่างรวมตัวกันเป็นกลุ่มๆละ 3-4 คนอยู่หน้าชั้นวางของไม้งูมูกพลางชี้มือไปที่อาวุธเวทและสมบัติวิเศษต่างๆที่จัดวางอยู่บนชั้นวางของด้านหลัง ที่ด้านข้างของแต่ละกลุ่มล้วนมีคนที่แต่งกายคล้ายกับพนักงานต้อนรับในชุดสีเขียวคอยอธิบายสิ่งต่างๆ หรือไม่ก็หยิบสมบัติวิเศษและอาวุธเวทออกมาจากชั้นวางให้ลูกค้าชมดูด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หานลี่กวาดตามองไปโดยรอบอยู่ครู่หนึ่ง จึงพบว่าอาวุธเวทและสมบัติวิเศษที่จัดวางอยู่บนชั้นเหล่านั้นล้วนมีระดับไม่สูงนักระดับสูงที่สุดก็เป็นเพียงอาวุธเวทที่เหมาะสำหรับผู้บำเพ็ญเซียนไม่เกินระดับเทพแปลงเท่านั้น แต่หากเทียบกับอาวุธเวทในระดับเดียวกันแล้วก็ถือได้ว่าล้วนมีคุณภาพชั้นหนึ่งทั้งสิ้น ในเวลานี้พนักงานชุดเขียวคนหนึ่งก็สังเกตเห็นหานลี่แล้ว จึงรีบกล่าวขอตัวจากลูกค้าประจำที่อยู่รอบตัว จากนั้นจึงเดินเข้ามาต้อนรับหานลี่ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มพร้อมทั้งเอ่ยสอบถาม ลูกค้าท่านนี้ต้องการชมดูสิ่งใดอยากให้ผู้น้อยแนะนำให้สักหน่อยหรือไม่ หานลี่ยิ้มตอบ ข้าไม่ได้มาซื้อของข้ามาขายของ เมื่อได้ยินเช่นนี้พนักงานชุดเขียวนิ่งอึ้งไปชั่วขณะจึงเอ่ยขึ้น เช่นนี้เองถ้าเช่นนั้นขอเชิญท่านลูกค้ามากับข้าการรับซื้อสินค้าของร้านสุดวิเศษเราอยู่ในความรับผิดชอบของปรมาจารย์ไห่และปรมาจารย์หูมาโดยตลอดข้าจะนำทางท่านไปพบพวกเขาทางด้านนี้ขอรับ หานลี่ไม่ได้เอ่ยอันใดเพียงพยักหน้าเล็กน้อย จากการนำทางของพนักงานชุดเขียวหานลี่เดินขึ้นบันไดไม้คดเคี้ยวที่อยู่ด้านหลังโถงรับรองและเดินตรงไปยังชั้น3โครงสร้างบนชั้น3แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากโถงรับรองที่ชั้น1มันดูไม่เหมือนหน้าร้านแต่เหมือนห้องน้ำชาในโรงเตี๊ยมที่กั้นเป็นห้องส่วนตัวมากกว่า เมื่อพวกหานลี่มาถึงหน้าประตูห้องแห่งหนึ่งพนักงานชุดสีเขียวก็ตะโกนขึ้น ปรมาจารย์ไห่ปรมาจารย์หูแขกมาถึงแล้วขอรับ มีเสียงเอี๊ยดดังขึ้นแผ่วเบาและประตูก็เปิดออกมา หานลี่จึงเห็นว่าภายในห้องมีคนสองคนนั่งอยู่ตรงข้ามกันเบื้องหน้ามีกระดานหมากรุกวางอยู่บนโต๊ะเล็กสี่เหลี่ยมบนกระดานมีตัวหมากขาวดำหลายสิบตัววางอยู่กระจัดกระจาย คนทั้งสองเงยศีรษะขึ้นมามองดูหานลี่ที่กำลังก้าวข้ามประตูเข้ามาในห้อง เมื่อเห็นว่ากลิ่นไอลมปราณบนร่างของหานลี่ไม่ได้อ่อนด้อยคนทั้งสองจึงลุกขึ้นยืนทันทีและคำนับเล็กน้อยต่อหานลี่เป็นเชิงทักทาย บุรุษวัยกลางคนท่าทางคล้ายบัณฑิตในชุดคลุมสีเขียวผู้นั้นโบกมือให้พนักงานชุดเขียวเป็นสัญญาณให้ล่าถอยไปหลังจากนั้นจึงเอ่ยขึ้น ข้าน้อยไห่อูเลี่ยงสหายร่วมงานท่านนี้คือหูต้าโหยวไม่ทราบว่าต้องเรียกสหายนักพรตท่านว่ากระไร หูต้าโหยวบุรุษชราครั่นที่อยู่ด้านข้างผู้นั้นยังคงหมกมุ่นอยู่กับการเดินหมากที่ยังไม่เสร็จสิ้นสายตายังคงจับจ้องอยู่ที่กระดานหมากรุกอย่างไม่ละสายตาจึงเพียงเผยรอยยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าให้หานลี่อย่างไม่ค่อยใส่ใจเท่าใดนัก หานลี่เอ่ยตอบกลับ ข้าน้อยหลิวสือ ให้อูเลี่ยงบุรุษวัยกลางคนเอ่ยถามหานลี่ด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน ในร้านสุดวิเศษนี้เราสองคนค่อนข้างมีสายตาในการมองสิ่งต่างๆอยู่บ้างที่ผ่านมาจึงรับผิดชอบเรื่องการระบุตัวตนและการรับซื้อมาโดยตลอดในเมื่อสหายนักพรตหลิวมาที่นี่ย่อมต้องมีสมบัติที่ต้องการขายใช่หรือไม่ หานลี่เอ่ยตอบด้วยรอยยิ้ม ใช่ในมือข้ามีระฆังวิญญาณวารีอยู่ชิ้นหนึ่งอยากรบกวนให้ท่านทั้งสองช่วยประเมินราคาให้สักหน่อย หลังจากกล่าวจบหานลี่ก็พลิกข้อมือระฆังสีฟ้าขนาดเท่าชามใหญ่ชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นบนฝ่ามือทั่วทั้งตัวระฆังล้วนโปร่งใสกระจ่างบนพื้นผิวจารึกอักขระเวทไว้หนาแน่นทียิบ บนตัวระฆังเปล่งรัศมีแสงเป็นรูปมังกรหลายตัวแผ่กระเพื่อมออกมา เมื่อไหอูเลี่ยงเห็นสิ่งนี้ดวงตาพลันเปล่งประกายสว่างขึ้น ส่วนหูต้าโหยวผู้นั้นก็ละสายตาจากกระดานหมากรุกได้ในที่สุด คนทั้งสองรับระฆังวิญญาณวารีมาอย่างระมัดระวังหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนครู่หนึ่งจึงสบตากันหนึ่งในสองคนนั้นจึงเอ่ยขึ้น สิ่งของชิ้นนี้มีระดับไม่ต่ำต้อยเป็นสมบัติวิเศษที่อย่างน้อยต้องเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับมหายานขึ้นไปจึงสามารถใช้ได้ อีกทั้งดูเหมือนจะไม่ได้ใช้สำหรับการโจมตีหรือการป้องกันแต่ใช้สำหรับการผนึกปราณวิญญาณของพื้นที่ สมบัติวิเศษชิ้นนี้หานลี่ได้มาจากกำไลเก็บของของหานชิวหลังจากได้สังหารหานชิวไปแล้วการใช้งานของมันก็มีเพียงอย่างเดียวตามที่หูต้าโหยวกล่าว ดังนั้นวัตถุชิ้นแรกที่หานลี่ต้องการขายออกไปในครั้งนี้ก็คือสิ่งนี้ หานลี่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม สหายนักพรตท่านกล่าวได้ถูกต้องแล้วการใช้งานของสิ่งนี้จำกัดอยู่เพียงเรื่องนี้เท่านั้นจริงๆอย่างไรก็ตามสำหรับผู้บำเพ็ญเซียนบางคนที่เชี่ยวชาญด้านธาตุวารีหรือต้องการปิดผนึกวัตถุวิญญาณธาตุวราธาวรีแล้วสิ่งของนี้ก็ถือเป็นของดีและหายากชิ้นหนึ่งข้าเชื่อว่าร้านสุดวิเศษนี้น่าจะให้ราคาที่สมเหตุสมผลแก่ข้าได้ หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งหูต้าโหยวจึงเสนอราคาออกมา ศิลาวิญญาณระดับสุดยอด3ก้อนสหายนักพรตท่านเห็นว่าราคานี้เป็นอย่างไร หานลี่ขบคิดอยู่ครู่หนึ่งคิดว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วจึงพยักหน้าตอบรับ จากนั้นหานลี่จึงพลิกข้อมืออีกครั้งลูกปัดสีขาวเม็ดหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนฝ่ามือเผยให้เห็นร่องรอยของรัศมีปราณเย็นเยือกขุมหนึ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแผ่ออกมา เมื่อสิ่งของนี้ปรากฏขึ้นอุณหภูมิภายในห้องพลันลดต่ำลงอย่างรวดเร็วคนทั้งสองวางถ้วยชาไว้ข้างกระดานหมากรุกพลันได้ยินเสียงคลิกดังขึ้นแผ่วเบาน้ำชาที่อยู่ในถ้วยพลันแข็งตัวเป็นน้ำแข็งในพริบตา เมื่อเห็นเช่นนี้ในดวงตาของคนทั้งสองพลันเผยให้เห็นร่องรอยความตื่นเต้นยินดีว่าผ่านขึ้นพร้อมกันอีกทั้งยังพิจารณาดูลูกปัดนี้อย่างระมัดระวัง ประมาณครึ่งชั่วยามต่อมาหานลี่ก็เดินช้าๆออกมาจากร้านสุดวิเศษพวกไหอูเลี่ยงทั้งสองต่างยืนกรานที่จะลงมาส่งหานลี่จากชั้น3จนถึงหน้าประตูร้าน ก่อนหานลี่เดินจากไปคนทั้งสองล้วนกล่าวย้ำกับหานลี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าต่อไปหากมีสมบัติอื่นใดที่ต้องการขายออกขอให้ตรงมาที่นี่ก่อนพวกเขาย่อมต้องให้ราคาที่น่าพึงพอใจที่สุดแก่หานลี่อย่างแน่นอน หานลี่ตอบรับด้วยรอยยิ้มแล้วหันหลังเดินออกจากร้านไปในที่สุด ทั้งสองคนนั้นยืนเฝ้าดูจนกระทั่งหานลี่ลับสายตาไปแล้วจากนั้นจึงหันร่างเดินกลับเข้าไปในร้านทำให้ทั้งลูกค้าและพนักงานชุดเขียวที่อยู่ในโถงรับรองต่างรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง คนทั้งสองได้รับสมบัติวิเศษและวัตถุวิญญาณในลักษณะเดียวกันจากหานลี่มา5ชิ้นจึงคิดว่าตนเองได้กำไรมหาศาลแล้วในใจเต็มไปด้วยความสุขสมยินดีแต่ความจริงแล้วสิ่งของที่คนทั้งสองรับซื้อไปนั้นเป็นเพียง1หรือ2ใน10ส่วนของสมบัติทั้งหมดที่หานลี่ต้องการขายเท่านั้น หลังจากนั้นหานลี่ได้เดินเล่นเยี่ยมร้านค้าขนาดใหญ่หลายแห่งในเมืองไปทีละร้านจนกระทั่งใกล้ค่ำจึงออกจากเมืองวายุทมินและกลับไปที่ถ้ำพำนักชั่วคราวในภูเขาโยอย่างรวดเร็ว หลังจากเปิดใช้งานเขตอาคมต้องห้ามทั้งหมดภายในถ้ำทั้งที่ติดตั้งไว้แต่เดิมและที่หานลี่วางเพิ่มเติมไว้ในภายหลังเรียบร้อยแล้วหานลี่ก็เดินตรงเข้าไปในห้องลับทันที ภายในห้องลับหานลี่พลิกมือหยิบหน้ากากศีรษะวัวสีเขียวใบนั้นออกมาสวมใส่ลงบนใบหน้าของตนเอง ขณะที่หานลี่วางสองนิ้วไว้กลางหว่างคิ้วปากก็ร่ายเวทพึมพำเงียบๆไปด้วยประกายแสงสีเขียวสายหนึ่งพลันพุ่งออกมาจากหน้ากากก่อตัวเป็นแผ่นอาคมขนาดใหญ่บนผนังห้อง สายตาของหานลี่จ้องมองไปทางด้านขวาของแผ่นอาคมครู่หนึ่งจากนั้นจึงโบกข้อมือหลายครั้งเพียงเห็นดวงแสงมากมายหลายดวงพุ่งออกมาทีละดวงล้วนเป็นอาวุธเวทและสมบัติวิเศษจำนวนมากลอยออกไปกลางอากาศและตกลงบนแผ่นอาคมนั้น แม้ว่าก่อนหน้านี้หานลี่จะขายอาวุธเวทและวัตถุวิญญาณในมือในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปหลายชิ้นแต่ยังคงเก็บสมบัติที่ล้ำค่าอย่างที่สุดไว้หลายอย่างรวมถึงกรวยโลหะสีดำอันนั้นของมังกร16ด้วย สมบัติเหล่านี้เดิมทีหานลี่ได้รวบรวมมาจากซากศพของสมาชิกคนอื่นๆของพันธมิตรอนิจจังจากการเดินทางไปยังเกาะพระจันทร์แดงเมื่อครั้งก่อนส่วนใหญ่เป็นอาวุธเวทประจำกายของแต่ละคนหากนำพวกมันออกมาปล่อยขายในที่นี้ก็เป็นไปได้อย่างยิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นโดยไม่จำเป็น ด้วยเหตุนี้หานลี่จึงวางแผนที่จะนำสิ่งของทั้งหมดมาฝากขายไว้ในกระดานการค้าของพันธมิตรอนิจจัง หลังจากนั้นหานลี่พลันนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้จึงผันสายตามองไปทางด้านซ้ายของแผ่นอาคมพร้อมกับยกนิ้วเขียนข้อความในอากาศ ตัวอักษรเปล่งแสงสีเขียวพากันบินเข้าไปในแผ่นอาคมทีละตัวภารกิจในการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตำรับโอสถเต๋าก็ปรากฏขึ้นทางด้านซ้ายของแผ่นอาคมอย่างรวดเร็ว หลังจากกระทำเรื่องทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วหานลี่จึงถอดหน้ากากออกนั่งหลับตาปรับลมหายใจอยู่ครู่หนึ่ง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็ผ่านไปหลายวันแล้ว เดิมทีหานลี่คิดว่าข่าวคราวของตำรับโอสถเต๋าคงใช้เวลานานมากกว่าจะได้รับคำตอบแต่คิดไม่ถึงว่าเรื่องนี้กลับเป็นเรื่องที่ได้รับการตอบกลับเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามข่าวที่หานลี่ได้รับมานั้นไม่ใช่เรื่องตำรับโอสถเต๋าโดยตรงแต่ได้รับการบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเนื่องจากของสิ่งนี้ล้ำค่าหาใดเทียมปกติแล้วจึงไม่อาจพบเห็นได้ในกระดานการค้าโดยทั่วไป มีเพียงการเป็นสมาชิกหลักของพันธมิตรอนิจจังที่มีสถานะสูงส่งยิ่งเท่านั้นบางทีอาจได้พบกับคนที่ต้องการแลกเปลี่ยนตำรับโอสถด้วยแต่ส่วนใหญ่เงื่อนไขที่เสนอมานั้นมักยากเย็นแสนเข็ญอย่างยิ่งแทบไม่มีผู้ใดสามารถกระทำได้สำเร็จ นอกจากนี้คนผู้นั้นยังกล่าวอีกว่าหากได้รับการรับรองเป็นนักหลอมโอสถระดับสวรรค์แล้วล่ะก็ถึงตอนนั้นหากต้องการได้รับตำรับโอสถย่อมเป็นเรื่องง่ายดายกว่ามากมายนักเมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาด้วยตนเองแต่คงมีสมาชิกนำตำรับโอสถและวัตถุดิบมามอบให้เองเพื่อขอให้ช่วยหลอมโอสถเต๋าให้ หลังจากนั้นหานลี่ยังได้สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ3กฎเกณฑ์สูงสุดอันยิ่งใหญ่ ก็ได้รับการบอกเล่าว่าคัมภีร์โบราณของแดนเซียนที่รับรู้กันว่าสามารถฝึกฝนกฎเกณฑ์สูงสุดได้นั้นมีอยู่ไม่น้อย แต่ส่วนใหญ่มักอยู่ในมือของขุมกำลังอันยิ่งใหญ่บางกลุ่มซึ่งคงไม่มีวันนำมาเผยแพร่สู่ภายนอกอย่างแน่นอน สำหรับคัมภีร์ที่เผยแพร่อยู่ภายนอกนั้นหากไม่ใช่เป็นคัมภีร์ที่ไม่สมบูรณ์ก็เป็นเคล็ดวิชาที่มีข้อบกพร่องและไม่น่าเชื่อถือเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นย่อมไม่มีผู้ใดกล้านำไปฝึกฝนบำเพ็ญโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน นอกจากนี้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้อาวุธเวททั้งหลายที่หานลี่ฝากขายกับพันธมิตรอนิจจังนั้นได้ถูกขายออกไปจนหมดสิ้น เมื่อรวมกับวัตถุวิญญาณและอาวุธเวทที่ขายไปในเมืองวายุทมินก่อนหน้านี้แล้วนับว่าหานลี่ได้รับกำไรมาเล็กน้อยสามารถสะสมศิลาวิญญาณระดับสุดยอดได้มากกว่า600ก้อนแล้ว สำหรับผู้บำเพ็ญเซียนทั่วไปแล้วนี่ถือได้ว่าร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาลแล้ว แต่ในมุมมองของหานลี่ไม่ว่าจะเป็นการประมูลครั้งใหญ่ในอีก3ปีข้างหน้าหรือค่าใช้จ่ายในการออกจากทะเลวายุทมินดูเหมือนค่อนข้างตึงมืออยู่เล็กน้อย แต่หานลี่ก็ไม่ได้วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเกินไปเพียงใส่ภารกิจในการแสวงหาเม็ดพันธุ์ของดอกไม้กายสิทธิ์ลงไปในกระดานภารกิจของพันธมิตรอนิจจังอีกครั้งเท่านั้น ตามการคาดการณ์ของหานลี่ก่อนการประมูลครั้งใหญ่ของทะเลวายุทมินขอเพียงมีของเหลววิญญาณในขวดน้อยย่อมไม่มีปัญหาในการบ่มเพาะดอกไม้กายสิทธิ์ให้มีอายุมากกว่า 10,000 ปีขึ้นไปแต่อย่างใด ถึงตอนนั้นเมื่อมีของสิ่งนี้ช่วยหนุนเสริมตนเองน่าจะสามารถแลกเปลี่ยนกับสิ่งของที่ต้องการมาได้ เพียงแต่หากใช้ของเหลววิญญาณมาบ่มเพาะดอกไม้กายสิทธิ์ให้สุกงอมการหลอมกลั่นมวลวารีหนักของร่างแยกวิญญาณปฐพีย่อมได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนแต่นี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เช่นกันตนเองคงต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สามารถกระทำทั้งสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน จบตอนที่142